สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อันนี้อยู่ช่องประเทศเราสบายดีมีแหงฮะ อันนี้เขาเกิดสิ่งมาเฮ็ดคอกไก่ อี พี สองนะครับนะครับคอกไก่กับ อี พี สองก็ได้แล้วครับก็ได้เสานะครับ เสาหกต้นครับ
มือห้องน้ำปะ
เสาหกต้น แล้วก็ก็ประมาณนี้นะครับ อี พี สองนะครับ อี พี นี้ก็เสียให้ให้แล้วเลยครับผม อี พี แรกกับนั่นนะครับ สามารถติดตามได้ครับผม อี พี แรกละอันประมาณนี้เขาก็สิไปเฮ็ด เดี๋ยวเขาสิ อี พี นี้เขาว่าสิไปตัดไม้ครับ ไปตัดไม้มาเฮ็ดอันโค้งหลังคาครับที่ที่เสียวลงมาสิครับ โค้งหลังคาครับผม อี พี นี้ก็ว่าสิเฮ็ดโค้งแล้วครับ เพราะว่าหลังคาเขาก็บ่ทันได้มีครับ โอเคครับเขาไปตัดไม้กันเลยครับ ไปครับ เอาครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือเขาเห็นต้นแล้วครับ ที่เขาสิต้องการครับผม ซึ่งมันเป็นต้นมันนะฮะ งามันครับ งามันหลายครับ ซึ่งที่พ่อผมปลูกไว้ครับ ซึ่งมันเอาได้ครับผม แล้วผมก็สิมาเอานี่นะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณแปดท่อนนี่ครับ โค้งหลังคานะครับผมเขาก็สิขึ้นไปตัดนะครับ
นี่มากกว่าสีไว้กว่าลูก
ว่าเป็นยังดอก
เพียกดูมานะฮะจงเลย
โอ้ครับผมหลังใดเลยเนี่ยกันอุ้ยบรรยากาศดีเด้อ
ลงอยู่
ฮะ
ลงอยู่น้ำ
โอ้ดีดีครับ
กลัวกลัวแค่
ปุ่มกล่อง
โอ้เพลงไงอันนี้ดนตรีด้วยนี่
ฮะ
อันนี้อันนี้เป็นยังไง
ได้
โอ้ไว้เสียงได้ก่อนโคตรมันครับผม โอ้โห จะไปเฮ็ดบ้านทั้งต้นไม้บ่เฮา
ห่วย
เนี่ยเฮ็ดมองนี่ไหมเดียว
เดี๋ยวให้มันแล้วก็ได้
เดียว คือบ่ คือคือคือเหมือน คือเหมือน
ห่างเลย
ที่เป็นเด็กคือเนาะ ไปห้องเกิดได้
นี่ครับเราก็จะมาปัด
ว่าไอ้ที่เฮ็ดหยังหลาย
ใบยูคาออกนะครับ
ยังเกิดได้มันบอก
เดี๋ยวจะนี้ เอาวางไว้
เอามาสาบท
ครับผม ไอ้เขาเสียตัดไม้เนาะไอ้ปลาอยู่มา อ๋อจะทำประมาณนี้นะครับผม อืม รำ เขาก็สิหาไปเรื่อยๆครับ ยังไงต่อ ไอ้
มีคนมาตัดกัน
นี่วะ
มองนี่ ตัดเลยไว้
อืม
จะไม่ใช่มันจัง
จำนี่
นี่คือปลาของเรา
อยู่ที่ปลาพอของฉลองฮะ บอกนะมันต่อ โอเค เอามาตีลำเขา ครับ ไอ้อย่างนี้ครับ
อ้าว
หาครับ หามันเป็นป่าครับ ขึ้นผมเลย เดี๋ยวรับนี่น่าจะได้วะใส่กล่องเขา เฮ้ยจำจำ อันนี้ก็จะซื้อเนาะ ลำนี้โอเค เพื่อนลำนี้แหละ อันนี้มันอาจจะเป็นข้อดีนะครับผมที่เราตัดต้นน้อยลงนะครับผมเราจงไว้แต่ต้นใหญ่นะครับ อ่ะ โอเค ไปเอา อ่าฮะ อี พี สองครับผม อันนี้ก็คือ ก็เสียไปเฮ็ดแบบ ไม่ส่วนนี้ผมก็เสียไปเฮ็ดแบบ โค้งหลังคานะครับผมที่มัน ที่มันสีลงมาสิครับผมไว้ใส่หลังคานะครับผม ซึ่งเขาเสียประมาณ ตัดไปแล้วครับสี่ลำ อันที่พ่อผมปลูกไว้ครับ <laughs> ตัดไปแล้วครับอยู่หนึ่งสี่ลำแล้วก็เสียอยู่นี่ประมาณ หนึ่งสองสามสี่สี่ลำ โอเคเตะครบแล้วครับ เตะเตะ โอเคแถมครับเอายี่สิบลำหนึ่ง มาเอาออก
อย่าก่อนเลยอย่าไปเลย ปวดแขน
เป็นไง ครับผมเขาก็สิมาเอาใหม่ครับผมที่เขาตัดไว้มาเดียว ไหวปะ ได้เสียวหาลำ มาอีกลำหนึ่งอีกสองลำ ช่วยไหวอีกไหวปะ อีกลำหนึ่ง ลำไปทางเรา ได้ความสามารถ ได้ได้ได้เดี๋ยวไอ้เอาเงินมาสามสิบบาท โอ้ ร้อนมากไหม
วัยรุ่นเมก
นี่ครับบรรยากาศทั้งๆครับ
ว่าเขาอะมึงตำรวจมา
บรรยากาศ คอกไก่ครับผม
ตำรวจมากย่างเดี๋ยว
นี่อันนี้คือหลุด
โอ้
เล็กๆกับผม
สวด
สาวไม่ชอบ
ครับโอ้หลุดบ่
ตำรวจนะชอบ
ครับ
ไล่
สามีสอบผมเดี๋ยวตำรวจสอบผม
บรรยากาศ การเฮ็ดคอกไก่อยู่อันทั้งๆครับผม
มีสิมาเฮ็ดคอกหมาคอกหมูคอกกากาไก่
ขังมือล่ะ
ขัง
โอ้ เผาดิเผาดิ เผา
ฮะ
เผา
มึงก็ไปโผล่อ่ะ
อันนี้คือตองขีดไปแล้วลงนั่นได้
อืมอืม
มันจังอันมันจังเทียเดียวมันบอก
เอาดิ
มันจังบ่ได้อัดอีก
เอาไปเผา
ค่อยไล่ลงนี่ละ
ลงมา
นะ
ค่อย
ค่อยๆไล่ลงนี่
เข้ามา เอาเอา
ลงมา
มีเวลาก็ลง
เอาเอาเอาไม่ไม่
บ่บ่บ่ว่า
เอากูสิฟันให้เรานี่แม่
ไฟทางนั้นตัดทีมบ่ทันได้
ฮะ
ไม่
มาว่างอย่าง
อะไร
คุณแม่ข้าง
เร็ว
ข้างขวาไอ้คุณแม่
นี่บ่
บ่ไอ้คุณข้างขวาไหม
นี่บ่
นั่นแหละ
เอา
เป็นยัง
ตัดทีมอยู่บ่
แล้วทีม
ตัดอยู่
ตอนนี้เนี่ย
ๆถือไม่ไว้
มันยาว
มีดบ่ฮ่า
เออมีดอยู่ลงไม่ไหว
ถือไม่ไปกูสิลงไปเอามีดดูสิ
ทีม
เอาแล้วมึงสิขึ้นได้ไหนเอามีดไม่กูกูสิขึ้นมาสิ
นี่ครับบรรยากาศทั้งๆครับ โครงสร้างนี่ที่แข็งแรงครับผม
อันนั้นเดี๋ยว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 ฟันไปก่อนเลย
ขึ้นมาเล่นได้เลยครับ
กูก็จะขึ้นไหม
แต่ว่าอันเก่านี่ครับขึ้นไปบ่ได้เลยครับพัง
เออเดี๋ยวกูฟันนี่
แต่ว่านี่เขาเห็ด
โอ้โอ้
มาตรฐานครับ
โอ้เพตก
โอ้ยถอนบ่แล้ว ดีขึ้น นี่ละ อืม กันปูนสองสี่ไหววะ นี่ครับผมอันนี้เขาไม่ได้ใส่อย่างไรครับนอกจากมีดครับ ตะปูครับ กับค้อนซ้อนะครับผมกับเลื่อย
กับเลื่อย
ค่าใช้จ่ายกับบ่ นอกมีแต่ ค่าตะปูครับผมประมาณห้าสิบบาทนะครับผม ที่ผมซื้อมาเฮ็ดแต่ก่อนแล้วครับผมผมใส่เบิดแล้ว อันนี้ที่มันเหลือครับผมผมก็เลยเอามาเฮ็ดคอกไก่
แค่นี้ก็หมด
อ๋อ
ใส่มันหมดแล้ว เสียบดัก เสียบดัก
นะครับผมเออจำนี้ นี่เนาะ
เนี่ย
เดี๋ยวนี้ก็ได้
ต้องอันนี้ง่ายนี่ออก
จับตรงๆ